สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับ พรรคพลังประชารัฐเนี่ยต้องการที่จะมีการวางนโยบาย เสนอต่อประชาชนเนี่ยแต่เป็นนโยบายที่ยึดโยงกับประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีโปรแกรมเนี่ยในการที่จะเปิดเวที ขอรับฟัง ความคิดเห็น ของประชาชนเนี่ยนะครับทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอแนะ ปัญหานะครับแล้วก็ ประเด็นต่างๆในวันนี้นะครับ ผมคิดว่าเป็น จุดเริ่มต้นที่ดีที่ท่านธรรมศักดิ์เนี่ยได้นำเสนอในเรื่องของ ห้า อนุรักษ์แล้วก็ห้าทันสมัยเนี่ยให้พวกเราได้เอามาคิดประกอบ ในการที่จะขอเปิดรับฟังความคิดเห็นในวันนี้นะครับผมขออนุญาตเพิ่มเติม สิ่งที่ผมมองสักนิดหนึ่งนะครับ ฟังจากท่านธรรมศักดิ์แล้วเนี่ยทำให้ผมมองย้อนกลับไปว่า ในยุครัตนโกสินทร์ ของประเทศไทยของเราเนี่ย ถามว่าเรามี การปรับออกมาเนี่ยเป็นขบวนการ ใหญ่ในเรื่องของการทันสมัย กี่ครั้งนะครับ ผมคิดว่าผ่านมาเนี่ยคือมีสองครั้งครับ ครั้งแรกเลยนั้นเนี่ย ก็คือครั้งที่ท่านธรรมศักดิ์พูดถึงเนี่ย ในสมัยรัชกาลที่ห้า ครั้งนั้นเนี่ยนะครับเราโดนบีบเนี่ยโดยกระบวนการไล่ล่าเมืองขึ้น ท่านคงจำได้นะครับ รัชกาลที่ห้านั้นเนี่ยท่านเดินเกม ในทางการเมืองระหว่างประเทศสุดยอด ท่านเดินทางไป ดึงเอาทางรัสเซียเนี่ยนะครับ เข้ามาเนี่ยเป็นตัวคานอำนาจ กับอังกฤษและก็ฝรั่งเศส แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถจะรอดพ้นปากเหี่ยวปากกามาได้ ไม่ตกเป็นเมืองขึ้น แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับท่านเสด็จประพาสยุโรปเนี่ย ทำให้ท่านตระหนักครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องปรับตัวทันสมัยหลายด้าน แล้วในสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับเป็นการปรับตัวสู่การทันสมัยครั้งใหญ่ ทั้งทั้งเรื่องของการเลิกทาส ทั้งเรื่องของการจัดตั้งขบวนการสาธารณูปโภคขึ้นมา การปรับปรุงวิธีการบริหารราชการแผ่นดิน เพื่อรองรับ นะครับการต่อสู้ กระแสที่มาจากกระแสโลกในขณะนั้นเนี่ยคือกระแสของการล่าเมืองขึ้น การปรับตัวครั้งที่สองเนี่ยนะครับ หลายๆท่านในในที่นี้เนี่ยผมคิดว่า คงจะจำได้ มันเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่เก้า หลังจาก สงครามโลกครั้งที่สองยุติไปเนี่ยนะครับมันมีการ สู้กันเนี่ยนะครับในสงครามเย็นระหว่าง สหรัฐโลกเสรี กับสหภาพโซเวียตแล้วจีนในขณะนั้นเนี่ยนะครับซึ่งเป็นลัทธิคอมมิวนิสต์ กระบวนการในการต่อสู้กันเนี่ยนะครับในระดับในระดับระหว่างประเทศเนี่ยทำให้เกิดการขัดแย้งทั้งในทางเศรษฐกิจและในทางการทหาร ทั่วไปหมดเลย รัชกาลที่เก้านั้นเนี่ยนะครับท่านทรงเป็นผู้นำ ทำให้เราสามารถที่จะปรับตัวทันสมัย ทั้งในเรื่องของการวางจุดยืนนะครับระหว่างเราเนี่ยนะครับกับประเทศเพื่อนบ้าน การวางจุดยืนเพื่อเราที่จะป้องกันในขณะนั้นเนี่ยนะครับท่านคงจำได้เมื่อตอนเวียดนามล่มนั้นเนี่ยทุกคนมองเห็นเลยว่ามันจะเป็นโดมิโนที่ล้ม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 แล้วจะมาถึงประเทศไทยแต่ไม่ถึง เพราะการปรับตัวทันสมัยครั้งนั้นเอง มาถึงวันนี้ครับ ขอ เล่าให้ท่านทราบนะครับว่ามองไปอนาคตข้างหน้ากำลังจะเกิดปัญหาใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งบังคับให้เราจะต้องปรับตัวทันสมัย ปัญหาใหญ่ตรงนี้คือสงครามเย็นซึ่ง ยุติไปแล้วเนี่ยเป็นเวลาประมาณสามสิบปีเพราะว่าสหภาพโซเวียต ปิดไปแล้วล่มสลายไปแล้วเนี่ยนะ มาถึงวันนี้สงครามเย็นกำลังกลับมาใหม่ครับ แต่ว่ากลับมาเนี่ย จะเป็นการต่อสู้กันในเชิงเศรษฐกิจเป็นใหญ่ เป็นหลัก แล้วก็มีการต่อสู้กันในทางการทหารแต่จำกัดพื้นที่ครับ การต่อสู้ทางเศรษฐกิจเป็นหลักนั้นจะเป็นระหว่างสหรัฐ กับจีน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วิธีการบริหาร เศรษฐกิจสังคมแล้วก็ภาครัฐของเราเนี่ยนะครับในอนาคตนั้นเนี่ย ถ้าไม่ปรับให้ทันสมัยเที่ยวนี้ก็จะยุ่งเลย ทีนี้มองถึงแล้วเนี่ยนะครับวิธีการปรับอย่างที่ ท่านธรรมศักดิ์ได้นำเสนอไปแล้วเนี่ยนะครับ ท่านอาจจะถามตัวเองว่าเอ๊ะแล้วในทางปฏิบัติวิธีการทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆนี้เนี่ยนะครับ มันจะมี องค์ประกอบอะไรบ้าง ผมพยายามย่อออกมาเนี่ยเป็นวิธีคิดแบบง่ายๆเนี่ยนะครับ คนที่จะต้องปรับปรุงนั้นนี่นะครับคือประชาชนคนไทยทั้งหมดครับ เราจะต้องปรับให้ประชาชน พลเมืองของเราเนี่ยเป็นผู้ที่สร้างชาติ ประชาชนต้องสร้างชาติ ประชาชนที่ต้องสร้างชาติตรงนี้นี่หมายความว่า ทั้งประชาชน ที่เป็นบุคคลธรรมดาแบบท่านทั้งประชาชนที่เป็นภาคธุรกิจ แล้วทั้งขบวนการการเมืองในการบริหารภาครัฐที่จะต้องเอื้ออำนวยให้ท่านเกิดอย่างนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆสั้นๆเนี่ยนะครับ อย่างเช่นกรณีของประชาชนเนี่ยนะครับ เราจะต้องปรับเปลี่ยนครับ ท่านจะต้องเรียนรู้ที่จะต้อง ตั้งใจทำงานมุ่งมั่น มากขึ้นอย่ารอ แจก จากภาครัฐ เราจะต้องเปลี่ยนนะครับแนวคิดการกุศลนิยมเนี่ยนะครับ ไปเป็นกระบวนการทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือทุกวันเราต้องทำสิ่งที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้น ต้องคิดเองทำเองมากขึ้นครับ ต้องพยายามแสวงหา เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาในกระบวนการชีวิตประจำวันมากขึ้นเมื่อกี้ที่มาถึงตอนแรกผมถึงชอบใจ พิธีกรพยายามที่จะพยายามให้ท่านเนี่ยนะครับเข้าไปสู่ YouTube เข้าไปสู่ TikTok อันนี้นะครับเป็นกระบวนการในการบริหารตัวเองเนี่ยนะครับเพื่อจะรองรับทันสมัยที่จะต้องเกิดขึ้นในอนาคต แต่ว่านอกเหนือจากท่านเนี่ยท่านจะต้องเข้าไปย้ำรุ่นลูกแล้วก็รุ่นหลานครับ เพราะว่าท่านจะบอกว่า ให้เขาเนี่ยนะครับปฏิบัติตัวเหมือนเดิมเนี่ยตามสบายไม่ได้ จะต้องมีขบวนการขับเคี่ยวขบวนการให้เขาเนี่ยไปเน้นในเรื่องของเอ่อเอ่อเอ่ออะไรฮะการเรียนในเรื่องของคณิตศาสตร์การเรียนในเรื่องของวิทยาศาสตร์ให้มีความมุ่งมั่นมีความทะเยอทะยานใฝ่รู้ มีวินัยอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นกระบวนการที่ท่านสามารถ สร้างชาติได้โดยตัวของท่านเอง แต่ว่าในภาคของการเมืองเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะต้องคิดเพื่อที่จะทำให้มีการกระบวนการทันสมัยเพิ่มขึ้นก็คือในแง่ของภาคธุรกิจ เพราะว่าเรามีความจำเป็นเนี่ยนะครับจะต้องจัดกระบวนการในการบริหารภาคธุรกิจเนี่ยให้เกิดความเป็นธรรมระหว่างรายได้ ของภาคธุรกิจกับผลประโยชน์ที่จะเกิดกับประชาชนให้เป็นธรรมมากขึ้นครับ มีการโดยเฉพาะยิ่งธุรกิจที่เกี่ยวกับสาธารณูปโภค ต้องคืนกำไรให้ประชาชนมากขึ้นธุรกิจในไทยจะต้องเตรียมพร้อมรับการแข่งขันจากต่างประเทศมากขึ้นเตรียมพร้อมที่จะต้องออกไปแข่งขันในต่างประเทศมากขึ้นครับแล้วจะต้องช่วยกันเนี่ยคนละไม้คนละมือในการที่จะพัฒนาทักษะ ในการทำงานของคนงานของเรา ทีนี้ในส่วนของภาครัฐนะครับ ในส่วนของภาครัฐเองเนี่ยนะครับเราจะมีหน้าที่ ในการที่จะทำให้ประชาชน แล้วภาคธุรกิจนั้นเนี่ยนะครับ จะต้อง ดำเนินการในการปรับตัวได้ง่ายขึ้น ประชาชนจะปรับตัวได้ง่ายขึ้นเนี่ยก็คือต้องมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับเข้าถึงการบริการภาครัฐได้สะดวกขึ้นนะครับ ในเรื่องของ การติดขัดในปัญหาอะไรต่างๆนั้นเนี่ยมีวิธีการแก้ไข มีวิธีการรื้อกฎหมายที่มันจะโบราณแล้วจำเป็นจะต้องมีการยกเลิก ขบวนการในการที่จะนำท่านเนี่ยนะครับแล้วก็นำธุรกิจของไทยเนี่ยเข้าสู่เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น ทั้งหมดนี้นะครับ เป็นกระบวนการในการที่ผมคิดว่าเรา ทุกคนนะครับถ้าหากว่าเราเน้นในเรื่องของการทำตัวของเราเพื่อที่จะสร้างชาติประชาชนสร้างชาตินะครับ ประชาชนจะทำให้รัฐนี่แข็งแรง แล้วรัฐเองก็มีหน้าที่ในการที่จะปูพื้น ในการที่จะทำให้ประชาชนสร้างชาติได้อย่างนี้ครับ ในลำดับถัดไปครับผมขออนุญาตเปิดเวทีนะครับขออนุญาตเชิญชวนวันนี้ผมได้ รับฟังมานะครับเห็นมีลิสต์มีประธานหอการค้านะครับมีประธาน วาย อี ซี ผมไม่ทราบคนไหนนะครับนักการเมืองท้องถิ่นอีกหลายคนนะครับเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งอสมด้วยนะครับ เลยอยากจะขอเริ่มต้นเลยนะครับว่าถ้าหากว่าท่านใดมีแนวคิดนะครับหรือมีข้อสังเกตมีข้อแนะนำอะไร ทั้งเกี่ยวข้องกับ ห้าอนุรักษ์ห้าทันสมัยและเกี่ยวข้องกับปัญหานะครับที่ท่านมีอยู่ในขณะนี้เนี่ยขอเชิญเลยครับ เชิญพิธีกร ถ้าใครจะมี ประเด็นซักถามหรือจะประเด็นที่จะพูดขออนุญาตยกมือนะครับ